อันนั้นควาย อันนั้นปูตัวควาย
ควายเป่งบ่
ควายเป่ง
ออกมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเพิ่นก็ถิ่มมันได้นี่เด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปวกมันจ่อนะ
ครับ มื้อนี้นะ พามาเบิ่งพิธี
คือกันอยู่
ไหว้เส้น
พวกมาเฮ็ดก็ได้
เจ้าปู่เจ้าตา ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด บ่ได้อัดคลิปมาดนแล้ว ลองอัดอีกเบิ่งก่อนจักเทื่อ
จ้างแก้ว
พอแต่มาฮอดก็สิให้ล้างเลยตัวนี้
โอ้ย บ่ล้างเฮ็ดจั่งใดแล้ว
โอ้ย ล้างถ้วย ไผมาไหว้ก่อนแล้วบ่ได้ล้าง คือปล่อยไปเลยแท้
ไปสมมา จักไผบ่ได้มาแน่ๆ ผู้ไปบอก ผู้บ่ไปบอกก็แล้วแต่ เฮาก็บ่ได้ว่า
ตอนมาก็ ตอนมาก็มากับเพิ่นแล้วก็ อบต. ได้ครับ
ไผล่ะ
ไปกับ อบต. เพิ่น
มามื้อใดล่ะ
ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นพิธี
พู้นแหล้ว
ไหว้ปู่ตา
โอ้
เพื่อแก้บน
มันสิเป็นหยังมากับ อบต. เออ มาอันนี้ก็ได้
เป็นกรณีพิเศษนะครับ
เป็นหยังข้อยเคยมา
นี่คือสถานที่ของปู่ตา กล้องเขาคือบ่ใสวะ
ข้อยประจำเลย
เดี๋ยวล้างถ้วยล้างบวงก่อน
ครับ ไปที่ทางมึงที่ประจำเลยตั้งแต่เพชรบัวทอง
ก็เฮ็ดจั่งใด
โอ้ย ว่างกันนั่นเด้อ
มื้อนี้ก็มีหัวหมูสามหัวบ่เนี่ย
สามหรือสี่
สี่ ห้า มื้อนี้หัวหมูห้า ห้า
ห้าหัวบ่
แม่น มื้อนี้ห้าหัว
มื้อใดอีก
ว้าย อีกหลายมื้ออยู่
บ่ เบิ่งแย่งลูกหลาน
เครื่องก็สิมีหัวหมู ผลหมากรากไม้
กล้วย กล้วยคือกัน
อู้ นั่นๆ คือสั่นแท้ ผลหมากรากไม้ไม่มี
ของพองกัน
มีแต่ผลไม้
ตัว
โอ้ เราสูบยานอกคุณบ่เนี่ย
บุญตัว
อ๋อ
บ่ได้ยาสูนให้บ่
มันสิถึงเราบ่เนี่ย โอ้ย ก้นขาวอีก มันบ่ถึงเราดอก อันนี้เป็นผ้าเก่า ผ้าผลไม้ มีน้ำจิ้มพร้อม
เอามาแม่เอ้ย ซอยมาแบบโต
เออ ใจเย็น
เดี๋ยวสิพาไปใส่
โอ้ย มัน 6 โมงกว่า
หลานส่งแล้วเด้อ หลานเฮาเด้อ เอาหลานมาโรงเรียนพร้อมแล้วได้นี่
ก็หลานไปโรงเรียนอีกได้นี่ มัน
ตอนนี้อยู่ในขั้นการเตรียมพิธี
ยังว่า
ถึง 2 โมงพุ่นดอก
สิเผาอีหยัง
อุ้ย หนาว มื้อนี้อากาศแฮงหนาว
มาหากูมาคือเผาแต่เราสิว่าได้ปูหยัง
เตรียมก่อน เตรียมก่อน เดี๋ยว
เตรียมก่อน ใจเย็นไปครับ
เตรียมให้ เตรียมให้ เดี๋ยวค่อยบอกเขา
เออ
นี่ไขออกมาแล้วก็บอกอัน
ก็จะค่อยสอยตี
เออ โอ้ย ค่อยใส่
อันตัวหนึ่งนั่นก็เอาไปผ้าพุ่นอีนั่นดิหัวจักหัวน่ะ ได้ยินบ่หมอ นั่นนั่นมันจงไว้ให้หยังสม
นี่ นี่ อันหนึ่ง
นี่เรานี่ซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งถวายปู่ นั่นเด้อ
สอดเมื่อไหร่แล้วสังสี
มันบ่ถึง
สอด
เออ
เฮ็ดใหม่
ยาหนอ
ยังค่อยมาเฮ็ดใหม่
หัวแดง
ไม่งามกว่านี้ก็ได้ตัวเว้ย ว่าตั้งแต่อันลูกหลานติดการเฮ็ดงานเนี่ยมันสอดคล้องทุกสิ่งทุกอย่าง มีขัดมีของ
ติดดอก
ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่เป็นหยังดอก
บ่มีติด
เฮ็ดให้คือเก่าล่ะ
บ่นั้นมันดีมันดีเบิด
ใส่ละหมากยาผ้าผู้กูทางไหน
แล้วไม่หยังล่ะนั่น
อย่าซ่อนตัวล่ะ
คำหมากคำผู้ยานี่อยู่ไส
เนี่ยอยู่ไสบัด
พูดเลย
พี่ พี่ อยู่พี่ อยู่นก
โอ้ ใส่ล่ะ บ่ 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 พอแล้ว ทำยากก็ทำกับคนละ
นี่น้ำโอ้
อ่ะ หาอะไรไปหวาน
ใหญ่
นี่แล้วก็บ่ยากดอกนอมัน
ค่อยล้านนะ
นอจังใดล่ะ จังค่อยอันนี้
โอ้ย อย่ามาเอาคักปานนั้นเถอะเว้ย
อันผู้เอาน่ะนะ คนละนาย
เออ นี่เนี่ยมันมา พาไผละมา อู้ คือสิได้ขึ้นหลายดอกตัว
บ่ยัง
บ่มีเลย
บ่ยังเลยบ่
เอา ยกไปบัดนี้ทั้งพี่
ตัวนี้คือห่านปู่ตาเก่า บ้านเก่าลาวตัวนี้
เอาเฮ็ดให้มันแล้ว
นี่แม่
โดยที่
นี่ผ้าของ
มีกกไฮใหญ่ เป็นที่โบราณ เป็นอายุ 100 กว่าปีแล้ว
ใส่ถ้วยหน่อยกว่าให้เอามา เอามา เอา
เอาไหนยังอีก ยังอาหารได้บ่
เดี๋ยวอาหารก็จะค่อยอันนี้ ของเหล็ก เอายกขึ้นมาเลย
โอ้ย เย็นใจ แต่สองแข้งยังบ่จะเศร้าหนาวอยู่เว้ย
ใส่
เดี๋ยวคุณเนาะ
ป๊าด เรามีรถ 10 ล้อมันตัวนี้
บ่เปิดหมวกกำลังสิว่า ปู่ย่าเรา